จากทางขึ้นด้านล่างเมื่อกี้ ใช้ระยะเวลาในการขึ้นเขาประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ ตอนนี้เราอยู่บนเขา นี่คือบรรยากาศด้านด้านบนนะครับ เห็นได้ว่า วิวสวยมาก ศาลพ่อปู่ผาแดงนะครับ จะเป็นหินทั้งหมด